Calibre ขับสองครับ มีปัญหาครับ <laughs> ไม่ไปครับ ติดทรายอาจารย์ต้นครับ ดูเทคนิคการ <laughs> เอาตัวรอด
การใช้เบรกมือ
เออ
เบรกมือเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวช่วยทำให้ส่งกำลังเนี่ยไปล้อที่มันฟรีเปล่า
อ๋อ
ดึงดำเบรกหลังให้อยู่ แล้วสักกำลังเนี่ยจะไปล้อข้างที่มันติด อันนี้ช่วยได้
อืม
การปิด traction อ่ะล้อก็จะปั่นฟรีนะครับ ถ้าไม่เป็นร่องลึกเนี่ยมันก็จะจมนะฮะ
อ่า
การปั่นฟรีใช้ใช้ traction ในการปั่นฟรีมันจะเป็นต้องเว้นพื้นที่ชูดซึ่งมันต้องใช้พลังงานจลน์ของมันเข้ามาส่งช่วย แล้วก็กดเพื่อให้มันหนีออกไป บอกเลยนะฮะว่าคันนี้ ผมขับขึ้นมาอยู่ที่ห้าของเอเชีย
โอ้โห
อารมณ์พวงมาลัยแบบนี้เลย
อ่า
คอนโซลแบบนี้เลย
วันนี้เป็นของรถซาลอนครับวันนี้เราแปลงโฉมเพื่อมารีวิวและทดสอบการใช้งานจริง รุ่นอะไร
นะฮะ Nissan Navara Calibre ครับ Calibre คืออะไร Calibre คือขับสองยกสูง
เครื่องยนต์อะไร
อันนี้เป็น วาย เอส นะครับ สองสาม ดี ดี ที ไอ ครับเทอร์โบคู่
อ่าแรงม้าเท่าไหร่นะคันนี้
คันนี้คันแรงโอ้ยร้อยร้อยเก้าสิบกว่าแรงม้า
อ่า
นะแรงม้าเยอะ คันนี้แรงม้าเดียวกับพี่เลย
อ่า
พี่เทอร่าเลย ดูกระจังหน้านี่เห็นไหมดำแล้วมีวาล์ว
อ่า มีความหรูหราอยู่นะฮะใบหน้านี่น้ำแข็งสี่ก้อน
อ่าเพิ่มหรูหราโอ้โห เออน้ำแข็งเออไอซ์คิวไอซ์นะครับอ่าสปอตไลท์นี่เป็นแอล
<laughs> ฟอกแรม
อี ดี หมดเลย
นะครับ
นะครับล้อแม็กลายสวย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด
ฮะ
นะฮะล้อสิบแปดก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของความเป็นพรีเมียมเขาละ นะครับแล้วก็ออกกล้องรอบคัน
กล้อง นี่นะครับบันได
นะครับบันไดสวย นะฮะทนถึงใจนี่ทนจริงต้องยอมรับ
ใช่
นะฮะทนจริงอันนี้คันนี้เป็นเป็น
นะครับ
King Cab
ยิงแคบเปิดได้
นะฮะประตูที่เปิดได้ที่เรียกว่า Open Cab เนี่ยฮะ
นี่นะครับ
Nissan เรียกตัวเองว่า King Cab
สะดวกมาก
นะฮะอ่า
นี่
เออเออ
นะครับกว้างขวาง
นี่ฮะประตูตู้กับข้าว
นะ
นะครับชีวิตจริงวางเบาะนั่งได้สบายนะฮะกระเป๋าหลังนี่มีมีแอร์หลังด้วย
นี่นี่แอบมีเบาะ
อ่าครับมีมีมีแค่ตรงนี้ก็พอฮะมีแค่นี้ก็พอนะฮะเพราะว่าถ้านั่งก็คงสั้นๆ
<laughs> แอบมีนวม เออแอบมีนวม
คงไม่ได้แบบนั่งแถวที่สามนั่งไกลๆมากนะฮะอันนี้ belt ปรับสูงต่ำได้
อ่าไอ้เอ็มปรับได้ไหมเหรอเออปรับได้
นะฮะช่องใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะมือจับไว้ดึงเข้าดึงออกนะฮะกฎหมายไทยเนี่ยฮะ
อ่า
cab ต้องมือจับอยู่ด้านในเพราะไม่นับว่าเป็นประตู
ได้
ถ้ามีมือจับด้านนอกปุ๊บนับเป็นประตูเสียภาษีอีกแบบหนึ่งเลย
ไม่ได้ โดน
นะครับ
นะฮะ
อันนี้นวมยางใหญ่ปิดประตูเนี่ยพี่แมนเห็นนี่ฮะ
อ่า เปิกเลย
ตึบตับเลยนะฮะแล้วอันนี้เนี่ยฮะตัวส่งออก
ได้ อ่า
นะครับสเปคดี Nissan ไทยเนี่ยกับ Nissan ส่งออกเนี่ยสเปคเดียวกัน
ไปเดียวกัน
นะฮะไทยมีอะไรต่างประเทศก็มี
นะ
นั้นไทยอยากได้อะไรที่เขาไม่ให้ก็เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่มีให้
อ่านะครับ
<laughs> นะครับ
นี่ผลปุ๋ยนะครับ
อ่านี่ปุ๋ยกระสอบละห้าสิบ
อ่า
อ่านะฮะสี่กระสอบสองร้อย
สองร้อยโล
นะครับ
นะแหนบเป็นไงแหนบ
อ่าอันนี้แดดจะไม่เหมือนตัวตัวซิงเกิลเพราะคันนี้เป็นขับสอง
ฮะ ครับสอง
นะขับสองยกสูง อันนี้ก็เป็นเป็นตัวกล้องหลังพร้อมกับกุญแจล็อกนี่ล็อกได้
เออ
นะครับล็อกได้ซึ่ง
แต่ต้องมีที่ปิดนะ <laughs> ถึงจะล็อกนะ
ครับอ่านี่จะมีแผ่นชัตเตอร์นะฮะอันนี้ก็เป็นซื้อขายเพิ่ม
อ่า
นะครับ V เนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราความเป็นพรีเมียม
ฮะ ใช่
ออปชั่นครบไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส บี เอ อี บี ดี
อ่า
อ่าเซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคัน รถแซงรู้ถอยหลังเซ็นเซอร์พวกนี้อ่านครบหมดเลย ความเป็นพรีเมียมพี่
ปลอดภัย
V ที่เป็นสี่ประตูมีอะไร
อ่า
น้องที่เป็น King Cab มีครบหมดเลย
นะครับแต่ที่มันงงว่าอาร์ซี
นะครับแล้วก็ไอ้สิ่ง
ที เอ ยังมีอ่ะ
มีครับมี
เออ
มี
ยังมีอ่ะ
ในในขณะที่มีเนี่ยนะฮะ คันอื่นไม่มี
เออ
กระบะตลาดทั่วไปไม่มีแต่คันนี้ถือว่าเป็นสเปคส่งออกก็ไม่ได้ตัดอะไรออกเลย
ไม่มี ใช่
ส่งออกอย่างไรต่างประเทศใช้อย่างไรตะวันออกกลางใช้แบบไหนเอาสิมาครบเลย
อ่า มาครบ
ครับ
อะไรคอกเนี่ย นี่คือ
ไอ้ไทยเลยนี่พี่แมนลองยกดิเนี่ย
เออแข็งแรง
เนี่ย แข็งแรงอันนี้เป็นไทยแท้เลย
ก็คือเอาไว้ทำงานจริงๆ
นะครับ
มันทุกจริง
ทำงาน ซึ่งคันนี้มันได้สองอย่างเลยนะ คือเถ้าแก่จะซื้อให้ลูกน้องขับเนี่ยลูกน้องนี่รักเถ้าแก่เลยนะ
ๆเออ โอ้โห
เพราะมันครบอ่ะมันไม่ใช่แบบธรรมดาไง
<laughs> เหมือนเถ้าแก่ขับเองเลย
อ่าอันที่สองคือเถ้าแก่ขับเองอันนี้ก็คุ้มหรือให้อาซอขับก็ยินดีเลยอันนี้เป็นเกียร์ออโต้
เออ เอา เกียร์ออโต้อีก
อ่า
แม่
ซอขับได้เถ้าแก่ขับได้ลูกน้องขับเนี่ยยิ้มเลยแล้วมันประหยัดด้วยนะ
สบายแอร์เย็น เออ
นะฮะก่อนก่อนหน้าที่เราจะมาจอดนครชัยศรีเนี่ยนะฮะณติ่งนะฮะโปรองอาจกรุงศรี
อ่า อ่า อ่า
ก็บกนักเลงรถกระบะบอก ไม่เคยเจอกระบะที่เป็นแคป
นี่
ขับนุ่มแบบ เอส ยู วี
โอ้โห
นี่ขออนุญาตยืมคำนะโปรโปรติ่งองอาจมาใช้เลย
<laughs> อ่า
ว่ากระบะแคปที่ช่วงล่างนุ่มแบบ เอส ยู วีครั้งแรกที่ได้เจอโอ้โหนี่ขนาดโปรติ่งพูดขนาดนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราต้องลอง
อ่า อืม อ่าเดี๋ยวต้องลองต้องลองนะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่บน Nissan Navara Calibre V
Calibre แปลว่าขับสองยกสูงครับ
ตอนนี้มาดูภายในก่อนนะฮะว่าอุปกรณ์
ครับ หน้าจอนี่
เรียกว่าครบครันเหลือเกิน
ครบครันนี่ multifunction นะฮะ
Multifunction
ทันสมัยฮะล้ำดี
ดิจิตอลนะฮะตรงกลางนะครับสามารถปรับโหมดอะไรได้ต่างๆ
ครับดิจิตอล ครับ อ่าอันนี้มีโอ้โหเยอะเลยนะฮะฝั่งซ้ายก็เป็น
ปุ่มอะไรบ้าง
cursor เลื่อนหน้าจอ
อ่า
นะครับอันนี้ก็เสียงบวกลบนะครับอันนี้ก็เพลง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เลื่อนเลื่อนเพลงนะฮะอันนี้ก็กลับ
อ่า
อันนี้ก็เป็น Cruise Control อันนี้ก็ล็อกอันนี้
Cruise Control นี่ระดับไหนเนี่ย
ครับ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ล็อก Cruise นะฮะ
ก็ไม่ Adaptive นะอันนี้อันนี้ไม่ Adaptive ปุ่ม
<laughs> ไม่ครับไม่ Adaptive ครับ
Start Stop นะครับ ไม่ใช้กุญแจนะอันนี้ ไม่ใช้กุญแจไขนะ
ครับอันนี้ถือว่าความเป็น V นี่ฮะพรีเมียมฮะพรีเมียมให้
พรีเมียมพรีเมียม
อ๋อนี่นี่ผมไม่เท้าไม่ได้แตะเขาเร่งนะนี่พี่แมนเนี่ยไปเนี่ยฮะ
อ่า เหรอ ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมชิ้นเร่งนิ้วครับ
อ๋อ เร่งนิ้วเร่งนิ้ว
เร่งนิ้วเร่งนิ้วเอาเบาก่อน <laughs> นิ้วเร่งเนี่ยนะฮะพอยกเท้าออกเนี่ยไปแล้วเนี่ยฮะเร่งนิ้วต่อได้
ใช้นิ้วเร่งนะครับ นี่ อ่า นี่
เร่งนิ้วนะฮะ
ระบบ Cruise Control
อันนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้เชี่ยวชาญนะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวจะไปกดเล่นกันทุกคนแล้วเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับมันมันพุ่งเลยนะมันโดดเลย
อ่า อ่า
แล้วก็อันนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะครับอันนี้เซตศูนย์มาจากที่พลานนกนะฮะแถวๆพุทธมณฑลสายหนึ่ง
อ่า
นะฮะอันนี้ก็วิ่งจริงใช้จริงนะฮะวิ่งมาก็
เท่าไหร่
สิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
เออนั่นกระบะเดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยอันนี้เซตศูนย์มาก็แปดสิบห้ากิโล
อ่า อ่า
วิ่งมาแปดสิบห้ากิโลต่อให้วิ่งต่อไปก็ก็คงไม่ไม่หล่นไปกว่านี้เท่าไหร่
ใช่
นะฮะเนื่องจากว่าช่วงที่มาเนี่ยก็รถเยอะ
อ่า
นะครับรถเยอะมันก็ดีอย่างหนึ่งคือขับไม่ได้เร็วมาก
ไม่ได้อัดอ่า
เออก็สองก็คือไม่ไม่ได้อัดนะครับก็เป็นความเร็วที่ต่อเนื่องมาตลอด
อ่า
นะครับเดี๋ยวถึงที่ราชบุรีเนี่ยแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางสวนผึ้งนะครับไปตำบลชักป่าหวาย
อืม
นะฮะดูด้านนี้คอนโซลก็จะเพิ่มความเป็นพรีเมียมจอใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
นี่ พรีเมียม แอร์เป็นสัมผัส
อ่าแอร์สัมผัสอันนี้ไต่ต่ำถึงสิบแปดแล้วฮะ
อ่า
ถึงสิบแปดมี auto มีตำแหน่งแอร์นะครับอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็มีโหมด นะครับอันนี้ก็โหมดเป่าเท้าเป่าหน้า
อืม
นะฮะโหมดปกติ นะครับ
ด้านล่าง
แล้วก็ถัดมาก็เป็น parking sensor
อ่า
เซนเซอร์รอบคัน
เซอร์
นะครับ
มีซ็อกเก็ต
ครับ
นะครับ มีเสียบ ยู เอส
ครับ
บี ชาร์จนะครับ แล้วก็ Apple CarPlay
อันนี้ก็เป็นขับสองธรรมดา ครับอันนี้ก็มีกล้องรอบคันด้วยแต่ความเร็วสูงให้กดไม่ได้
อ่า ได้
นะฮะต้องความเร็วต่ำนะครับ
เกียร์โอ้เป็นโครเมียม
เกียร์ก็อันนี้อันนี้พอพอเครื่องนะฮะปรับเป็น
หรูหรา
เป็นเอ่อสองพันสามร้อยซีซีนะฮะเป็นเทอร์โบคู่
อ่าเทอร์โบคู่
นะครับคันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดก็สูงมาก เกียร์เนี่ยเป็นออโต้เจ็ด speed
อ่า
นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผ่านมาที่เราขับนะฮะอันนั้นก็เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นี่เป็นออโต้เจ็ดแล้วแล้วออโต้เจ็ดของ
อืม
Nissan เนี่ยก็อยู่ใน Nissan Terra นะครับนั้นคนในตะวันออกกลางใช้แบบไหนสเปคเดียวคันนี้เลย
อืม
นะฮะคันนี้ก็จะมาครบนะฮะก็ยังขาดที่จับมือขวาเหมือนเดิม <laughs> อ่าเดิมนะฮะนี่ขนาดตัวตัวส่งออกนะฮะ
<laughs> เหมือนเดิม อันนี้มี <laughs> คนนั่งมี นะครับ ซื้อเติมได้
อ่ะเบาะนี้เป็นไฟฟ้า
รอไฟฟ้าตัวเดียวอีก
นะฮะอ่าไฟฟ้าเนี่ยนะดูเนี่ยดูเนี่ยด้านหลังผมไหมฮะด้านหลังจะนูนเห็นไหม
อ่า
อ่านี่มีปรับนูนเห็นไหมเนี่ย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 อะไรฮะนี่หยุมลงไป
อ่า
อ่านี่นูนขึ้นมามีปรับพนักพิงหลัง
แปดแปดทิศทาง
ทำอ่า ขับลดกันเมื่อล้านี่นี่กระดกได้เห็นไหมฮะเนี่ยฮะนี่นี่
นะครับ อ่านี่ ตกได้
เนี่ยกระดกขึ้นได้ไอ้เรื่องหน้าหน้าหลังนี่ได้ปกติอยู่แล้วกระดกได้
ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบ นะครับแต่ก็ให้ตัวเดียวนะครับคนที่ผ่อนคนที่จ่ายสตังค์แม่บ้าน
อ่า แม่บ้านไม่มี
<laughs> นั่งธรรมดา
<laughs> แม่บ้านไม่มีครับปรับ
นั่งธรรมดา อ่าแล้วก็
ใช้มือปรับ
อ่า belt เนี่ยฮะพี่แมนดู
นะครับ
belt ผม
นี่เบลปรับได้
นี่ belt อันนี้เป็น belt สไลด์ข้างนะเห็นไหมมันมันไม่ใช่แนวดิ่งเก้าสิบเหมือนเราเคยเห็นทุกคัน
อ่า อ่า
belt สไลด์ข้างอันนี้ก็ใส่ใจคนไทย
อะไรข้างด้วย
เพ <laughs> ราะคนไทยไหล่มันไม่ได้เยอะไงครับแล้วเราวางนี่นะฮะข้อมือเนี่ยก็มาตรฐานในการขับนะที่ถูกต้องเนี่ยข้อมือต้องอยู่ข้างบนของพวงมาลัย
ใช่ อ่า อ่า อ่า
นะครับ
นี่
ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยมันได้แค่สูงต่ำ มันเข้าออกไม่ได้
อ่า อ่า
แต่ก็ถือว่าโอเคแหละพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังแท้
อ่า
หนังแท้เนี่ยฮะได้เย็บเนี่ยฮะผิวสัมผัสดีนะฮะถึงถึงจะไม่ได้นุ่มนะฮะแต่เขาก็ก็แยกแยกแยกชั้นแยกตะเข็บเย็บเห็นไหมฮะได้
ผิวสัมผัสเป็นไง อ่า
นั้นเวลาสัมผัสเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์ของความเป็นพวงมาลัยหนัง
อืม
นะมีผิวย่นผิวอะไรพวกเนี้ยฮะ แล้ว
ไม่บาดนิ้วนะ
อ่าไม่บาดไม่บาดนะฮะแล้วก็ในความที่มันก็จะไม่เป็นเหลี่ยมทั้งหมดนะครับก็จะมีความเป็นกลมบ้างนะฮะอย่างเช่น push start เนี่ยเป็นกลมพวงมาลัยเป็นกลมแต่โลโก้
อืม
Nissan เป็นกลมมันก็มีความกลมผสมกับความโค้งของเขา นะครับจนไปถึงแผงประตูเห็นไหมฮะแผงประตูพอถึงนี้ปุ๊บก็เส้นลายเส้นเส้นบนเนี่ยไปรับกับแอร์บนเห็นไหมฮะรับกับตัวแดชบอร์ดด้านบนเส้นล่างนะฮะก็ไปรับกับเส้นตัดล่าง
ติก อ่า อืม
นะฮะมีสองเส้นตัดนะฮะมีลายนูนแล้วอันนี้ก็มีชิ้นที่เป็นเป็นโครม อันนี้เป็นโครเมียมนะครับตัวล็อกอยู่ด้านนี้
อ่า
นะครับ ก็เป็นเป็น cab นะฮะก็กระจกสองบานนะครับ สองบาน
ที่บังแดด
บังแดดอันนี้มีช่องใส่แว่นช่องใส่แว่น
<laughs> เหมือนกัน ช่องใส่แว่น
ช่องใส่แว่นอันนี้แว่นผมเองนะฮะไม่ลืมไม่ลืมอันนี้ก็มีลำโพงเสียงจากพูดเราเนี่ยเป็นไมค์นะครับอันนี้ไฟไฟไฟอ่านหนังสือได้นะครับไปส่องแผนที่ได้
อ่า อ่า
นะครับ
กระจกมองหลัง
จากบางหลังก็มีตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตัดแสงนะฮะคันหลังที่ไฟสูงมามีตัดแสงได้
อัตโนมัติ อ่า
นะครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นอะไรกล้องวะเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นเป็นกล้องฮะไม่อ่าเป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ใบปัดน้ำฝนเซ็นเซอร์ครับ
เซนเซอร์หรือกล้อง อืม
เซ็นเซอร์ใบปัดหน้านะฮะฝนเล่นน้ำสงกรานต์ใกล้สงกรานต์แล้วสงกรานต์สงกรานต์มาฟับนะฮะโอ้โหกระป๋องน้ำบานปุ๊บเลยอันนี้ใบปัดก็จะปัดเร็วเลยนะฮะจนกว่าน้ำจะซาน้ำจะบางก็จะถอยหลังลงไป
อืม อ่า
speed ถอยหลังลงไป
อืม
อันนี้มีโอกาสได้ขับ แล้วก็ บอกเลยนะฮะว่าคันนี้ ผมขับขึ้นมาอยู่ที่ห้าของเอเชีย
โอ้โห
อารมณ์พวงมาลัยแบบนี้เลย
อ่า
คอนโซลแบบนี้เลยนะฮะอันนั้น Nissan Navara ตอนนั้นเป็นเครื่อง วาย ดี สองห้า เครื่องคันที่เป็นโฟร์เดี่ยวนะฮะนะฮะตอนเดียวอ่ะผมอะฮะได้ขับ ขับแข่งตอนนั้นขับไปจบที่ที่ Cambodia เหมือนกัน นะครับ
อ่าแต่นี้นะครับมี blind spot ให้ครับนี่นะเป็นจุดเล็กๆนะครับ ตรงที่มองกระจกมองข้างทั้งสองข้างเลยใช่ไหม
ครับเพิ่มความปลอดภัยนะฮะ
อ่า
เราจะเปลี่ยนเลนนะฮะก็จะเห็นทั้งมอเตอร์ไซค์เห็นรถคันหลังที่กำลังแซงขึ้นมา
ใช่ อ่า
นะครับนั่นความปลอดภัยที่อยู่ในคันของพรีเมียมนะฮะคันนี้ก็ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใด
มีให้ครบ
มีมาให้ครบเลยนะครับ
นะ
แล้วก็อารมณ์การขับเนี่ยมัน มันเบาสบายอ่ะพี่แม็ก
อ่า
คำว่าเบาสบายเนี่ย ไม่ต้องคุยว่าพวงมาลัยไฟฟ้าไม่ไฟฟ้าก็เบาสบายเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง Nissan มือเนี่ยเรียกว่าแทบจะเลี้ยวขับมือเดียวเนี่ยได้ได้สบายอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็บุคลิกของเครื่อง วาย เอส เนี่ยเป็นรถที่มันประหยัดน้ำมันจริง นะครับผมขับ Nissan Terra นะฮะจากที่อำเภอแม่เสลียงนะครับวิ่งทางป่าจนไปถึงอำเภอเขมราฐนะฮะจังหวัดอุบลราชธานีแม่ฮ่องสอนไปอุบลน่ะขับ Nissan Terra นะฮะวิ่ง เฉพาะบนมาล่างเนี่ยประมาณนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลจากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอนอีกจากเขมราฐกลับกรุงเทพอีก
ปั๊มปตทซ้ายมือมานะครับให้เตรียมชิดซ้ายนะครับเตรียมชิดซ้าย
ก็อยู่ประมาณสัก สามพันกว่ากิโลแต่ใน สามพัน กว่ากิโลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นน้ำมันที่ผมใช้เครื่อง
ตามป้ายนะครับบ้านคาสวนผึ้ง
วาย เอส นี่นะสิบสี่โลลิตร
อืม
คันนี้วิ่งสั้นๆสิบหกโลลิตรเนี่ยนะฮะ
เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายใต้สะพานนะครับสะพานข้ามทางแยกห้วยไผ่นะครับ
อันนี้ ไม่ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรไม่ใช่ตัวเลขที่ที่แต่งขึ้น
อืม
ไม่ตัวเลขที่จะขับประคองเพื่อจะคุยว่าโอ้ยคันนี้วิ่งสิบหกลิตรไม่ใช่ชีวิตจริงผมเชื่อว่าใครๆที่ได้ขับ
ขวามือจะมีภูเขาแล้วมีหอนาฬิกาอยู่บนภูเขานะครับ
วาย เอส อยู่แล้วเนี่ย นะครับ
เราจะเลี้ยวขวาที่
ก็ ก็ได้ขับด้วยด้วย
แยกนี้นะครับ
ความประหยัดน้ำมันแบบนี้อยู่แล้ว
ซ้าย
อืม
นะครับ
แล้วเตรียมเลี้ยวขวาครับ
อันนี้ก็ลองจะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะจะชิดซ้ายเพื่อจะเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้นี่พี่แมนดูนี่ ตำแหน่งเกียร์เนี่ยฮะเกียร์ออโต้ที่เป็นเกียร์ของเครื่อง วาย เอส นะครับเจ็ด speed เนี่ยมันมีผลักซ้ายได้นะฮะอันนี้ก็ขึ้น
อืม
ห้า เอ็ม
เป็นแมนนวล
อ่า ห้า เอ็ม เนี่ยฮะก็จะไปอันนี้มันความเร็วไม่สูงอยู่ที่หกสิบเนี่ยมา สี่ เอ็ม เห็นไหมมา สาม เอ็ม เห็นไหม change เกียร์แล้วเห็นไหม สี่ เอ็ม เนี่ยฮะ ห้าเอ็ม
อ่า
นั้นอารมณ์ของเกียร์ออโต้นะฮะสามารถที่ให้มันปรับ เป็นเหมือนเป็น manual ได้
อืม
นะฮะแล้วก็มาเป็นออโต้ได้ ก็ครบ <laughs> ครบ
สบายนะครับด้านหลังก็กว้างนะนี่ใส่ของอะไรได้เลยนะครับ
ครบ
แล้วก็ท้ายรถนะครับ เงียบนะห้องโดยสารเงียบ
โอ้โหเก็บดีนวมยางใช้ได้เลยครับนวมยางที่บอกครับ
เออ
นะฮะ
เอ๊ะถึงร้านอาหารแล้วนะครับนี่ดูกล้องครับ
นี่มีเส้นเนี่ยฮะนี่ตามพวงมาลัยด้วย
นี่ สามร้อยหกสิบองศา
อ่า
ชัดไหมชัดไหม
ไม่ค่อยชัดนะ
ไม่ค่อยชัด
<laughs> อันนี้ถอยหลัง
นะ
อ่า
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อันนี้ก็เดินหน้า
นะครับตามมาตรฐานนะ
ครับแต่ก็
มาตรฐานรถญี่ปุ่น
เล็งถึงความปลอดภัยได้อยู่
เออ
นะครับแล้วก็นอกจากบนหน้าจอที่เป็นกล้องนะฮะ
เออ
ด้านนี้เนี่ยฮะเวลาเข้าอีกเกียร์ R เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง
เออ
นะฮะก็จะ safety นะฮะเนี่ยมีคนเดินแล้วเห็นไหม
อัลตราโซนิกอัลตราโซนิกนี่
เออเนี่ยเดินนะฮะ แค่คนเดินผ่านเนี่ยเน้นความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องหมานะครับหรือจะเป็นเด็กเล็ก
นะ เด็กอ่า
เอ่อที่เห็นเนี่ยอันนี้คือความปลอดภัยสำหรับเกียร์ R ที่เราค้างไว้นะครับ
อ่า
แล้วด้านหน้าเนี่ยพอมันพอเราเดินหน้านะครับ
อืม
ด้านหน้าก็จะมีมองเห็นนะฮะอันนี้ก็ขยับ
กล้องหน้า
กล้องหน้าขยับได้ตามพวงมาลัยอยู่แล้วนั้นด้านท้ายนะฮะก็จะพิเศษมากกว่าตรงที่เป็นอ่านเซ็นเซอร์ได้ทั้งหมดเลย
นี่ อาร์ ซี ที เอ
ครับ
นะครับ
เนี่ยนะฮะแค่คนเดินผ่าน
Rear Cross Traffic Alert นะครับ
ครับ
ก็คือจะเตือนเลย แต่ไม่ได้เบรกเองนะ
ใช่ครับ
เออเตือนเสียง
อันนี้อันนี้ถือว่ามาอยู่ในกระบะแคป
เตือนภาพ
นะฮะกระบะแคปที่เป็นสองล้อยกสูงนะฮะเป็น
อ่า
Caliber V
เออ
ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยมันอยู่ในตัวสี่ประตู นะฮะอยู่ใน
อ่า
วี แอล นะครับ แล้วก็อยู่ในตัว
เออ
Nissan ตัวพี่เขา พี พี วี ที่เป็นเทอร่าอยู่แล้ว
เออ
นั้นตัวนี้เป็นน้องสุดที่ติดตั้งมาให้ก็ถือว่าโอเคมาก
ใช่ถือว่า
ครับ
อำนวยความสะดวกเต็มที่นะครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ไร่แล้วนะครับ นี่คือ Calibre ขับสองครับ มีปัญหาครับ <laughs> ไม่ไปครับ ติดทรายใช่ไหม เป็นเนินทรายครับ นี่ต้องใช้ อาจารย์ต้นครับ ดูเทคนิคการ <laughs> เอาตัวรอด จาก
โอเคนะเรียบร้อยผ่าน
พื้นทรายครับ โอ้โห
เดี๋ยวมันมีอีกจุดหนึ่งข้างหน้า
นี่ นะฮะเจออุปสรรคครับ พื้นทรายครับพื้นทรายนี่ดู การขับนะครับ ต้องเลื้อยเป็นงูเลยครับ
ที่แรกก็ติดแล้วครับ
<laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ เพิ่งจะเข้ามานะฮะพื้นทรายครับนี่สองคันนู่นเขา
เป็นโฟกัน
สบายเขาขับขับเซ นะครับ ไปยังสบายฉิว เราขับสองครับ
คือสภาพทรายเนี่ย ดินทรายเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นแป้งครับ
อ่า
มันเป็นดินแป้งละเอียดไม่เรียกทรายแป้ง เนื่องจากสภาพเนี่ยมันเป็นไร่อ้อย
อ่า
เราจะมันซุยๆเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเส้นทางของการขน ขนอ้อยขนพืชผักของเขาปกติอะไร
อ่า
โดรน standby อยู่นั่นนะครับ
ครับ
สองแปดสองแปด
ที่จากทั้งหมดนะครับ
โดรนวิ่งมาบินมาหาตรงนี้เลย
รถของทีมทีมงานเนี่ยก็เป็น
โดรนบินมารับเลยครับ
โปรโฟร์เอ็กซ์
อ่า
<laughs> ก็เป็นโฟร์อยู่แล้ว
ใช่
คันหน้าก็เป็น Single Cab โฟร์ คันเราเนี่ยคันเดียวที่ Calibre นะครับแล้วของทีมงานก็เป็น
อ่า
Terra ก็เป็น โฟร์ บาย โฟร์ หมดนะครับ แล้วก็เขาก็วางว่า เอ๊ะไปพี่ต้นไปขับสอง
เขารู้เขารู้
เ
อ่าตอนแรกว่าจะถามไงว่าเอ๊ะสลับรถไหม
มื่อกี้ เออ
<laughs> ออกมาเขารู้
สองบิน
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ชำนาญนี่
ครับพี่โก
<laughs> ไม่รอด
พี่ดูท้ายรถเทล่าสีแดงให้หน่อยสิว่ามี
แต่แต่เมื่อกี้ครับตอนที่ติดเนี่ยก็พอดีคุยเพลินไม่ไม่ได้ดูผิวทาง
กระเป๋าโดรนสีดำอยู่ปะ
เออ
พอไปเจอทรายซุยๆอะครับ มันก็เลยต้องต้องใช้เทคนิคช่วยหน่อยก็ต้องถอยหลังไปตั้งหลักใหม่ครับ
เออ
นะครับแล้ว traction ที่เขามีไว้ให้เปิดไว้ให้ปิดเนี่ยครับการปิด
ดู
traction อ่ะล้อก็จะปั่นฟรีนะครับถ้าไม่เป็นร่องลึกเนี่ยมันก็จะจมนะฮะการปั่นฟรีใช้ใช้
เออ
traction การปั่นฟรีมันจะเป็นต้องเว้นพื้นที่ชูดซึ่งมันต้องใช้พลังงานจลน์ของมันเข้ามาส่งช่วย แล้วก็กดเพื่อให้มันหนีออกไปนะครับเหมือนกับย่ำเล็กๆแล้วก็เหมือนเขย่งครับเขย่งให้ข้ามอุปสรรคไปการเขย่งกับการวางเท้าเต็มเนี่ยเปรียบเทียบเป็นคนเดินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
เออ อืม
ถ้าวางเท้าเต็มเนี่ยถ้ามันติดแล้วก็เรียกว่าประสาทเต็มข้อเลย
อ่า
นะฮะติดคือจมครึ่งหน้าแข้ง
อ่า
นะฮะแต่เขย่งเนี่ยมันไปแค่กระตุ่มเรา
อ่า
นะฮะกระตุ่มเรา นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองล้อหน้าเนี่ย ซึ่งมันไม่มีกำลังมาที่ล้อหน้ามันมีแต่ล้อหลัง เท่ากับเรากำลังสลับกำลังที่ส่งมาที่ล้อหลังเนี่ย ซึ่งมันเป็นล้อหลังซ้ายขวาเนี่ยให้มันส่งกันเอง
อืม
ซ้ายขวาซ้ายขวา อันนี้ถือว่ายังไม่ยาก ถ้ายากกว่านั้นก็จะมีเทคนิคการขับอีก
อืม
นะครับ เนื่องจากคันนี้มันมี traction การใช้เบรกมือ
เออ
เบรกมือเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวช่วยทำให้ส่งกำลังเนี่ยไปล้อที่มันฟรีเปล่า
อ๋อ
ให้ล้อที่ฟรีเปล่าเนี่ยนะครับ หยุดหยุดด้วยการใช้เบรกมือไปดึงดึงดำเบรกหลังให้อยู่ แล้วสักกำลังเนี่ยจะไปล้อข้างที่มันติด อันนี้ช่วยได้
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
เออ
แต่อย่าเรียกว่าชั้นอีกชั้นสูงเลย อันเป็นเทคนิคของชาวดอย <laughs> พวกมงพวกแมวเนี่ยเขาใช้กันอยู่
อืม
แล้วเวลาเขาบรรทุกเนี่ยเขาลงเนินเนี่ยนะครับ เนินที่มีความลาดชันนะครับ หรือฝนปล่อยๆเนี่ยเขาจะตัดไม้พี่แมน
อ่า
ไม้พวกนี้ตัดเป็นซุ้มเลยครับ แล้วผูกผูกท้ายรถเขา
อืม อ๋อ
ช่วยเบรก
อ๋อ
คือว่ารถบรรทุกหนักเวลาลงเนี่ยมันเบรกแล้วล้อมันไม่อยู่มันก็จะไหลลงไงเขาก็เลยเอาซุ้มไม้เนี่ยผูกเอ่อผูกไว้ท้ายรถ
อ๋อ ไปวาง เออ
เออเหมือนเหมือนเหมือนเอาอ่าร่มอ่ะไว้อยู่ข้างหลังรถแบล็คที่เวลาเบรกครับ
เออ
เออเอาไม้เนี่ยไว้ในพื้น อ่านะครับเพื่อจะล้างพื้นไว้นะฮะไม่ให้รถลื่นถลาย
ปลาว่าเอามาวางใช่ไหมวาง
นะครับ ไม่วางครับผูกไว้ครับ ผูกเอาเชือกต่อท้ายรถไว้
ปลูก เออ
อ่าพ่วงไว้เลยครับ
อ๋อไม่แล้วลากลากดิน
ใช่ต้องลากดินครับเพราะรถมันลงเนินรถมันลงเขา
อ๋อลาก เออให้มันช้าลง
อ่าฮะ ให้มันช้าแล้วให้ท้ายมันตรง
เพิ่ม drag เออ
อ่าท้ายมันตรงถ้าเกิดมันลื่นเนี่ยท้ายมันจะเหวี่ยงออกข้างซ้ายกับขวาตกร่อง
อ่า
แต่การที่เอาซุ้มไม้ที่มีน้ำหนักเนี่ยฮะแล้วมาลากพื้นเนี่ย มันจะดึงบังคับให้ท้ายเนี่ยตรงตลอดเวลา
เออ
ครับ
เป็นเทคนิค
<laughs> นี่ของชาวดอย
ชาวบ้านนะครับ
ชาวใช่ใช่ใช่
ดี
นี่เราพอเราเดินทางเยอะได้เห็นการใช้ชีวิตของชาวบ้านเนี่ยนะฮะแล้วก็
ดี ไอวาย อืม
แอบ <laughs> แอบจำ
อ่า
แอบนำมาใช้
อืม
นั้นสภาพเส้นทางแบบเนี้ยก็ถือว่าเราเนี่ยเอาตัวรอดได้
อ่า
ครับแต่ตัวแปรคือฝน
อ๋อ
<laughs> แต่ฝนก็เหนื่อยหน่อย
โอ้โหนั่นลื่นเลยอย่างลื่นเลย
เออลื่นนะฮะ และคันนี้เป็นยางดันลอปนะครับเป็นรุ่น เอ ที สาม เป็นยางเรเดียนขอบสิบแปด
อืม
นะฮะขอบสิบแปดมันไม่ได้มีความเป็น โฟร์ wheel หรอก
รถเก๋ง
<laughs> อ่าเป็นรถเก๋ง แต่เส้นทางที่เป็นเส้นทางธรรมชาติและขับสองยกสูงแบบเนี้ยถือว่าสบายนะฮะอุปสรรคคือทรายร่วนๆที่อยู่บนผิวทางเท่านั้นเอง
อืม นี่นะครับ ชาวบ้านชาวดอยเขาก็ใช้กัน
ครับ
นี่
แล้วก็ชาวบ้านเทคนิคเขาง่ายสุดแล้วครับ เขาเขาใช้
อ๋อมาแล้วครับโอ้โหนี่ ลื่นอีกแล้วนะครับ อือหือ ดูเทคนิคจันต้นฮะ ขับเคลื่อนสองล้อครับ
อันนี้สองล้อต้องมาอีกทางหนึ่งนะครับ
ต้องมาอีกทางครับ
ว่าทางด้านซ้ายตรงไปน่าจะเป็นขับแบบสี่ล้อ
อืม
อ่าครับขณะนี้ครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเราอยู่ในแบบไร่อ้อยไรเส้นทางธรรมชาติเห็นไหมครับด้านหน้านะฮะแบ่งเป็นสองช่วง
อ่า
นะฮะทางที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยแทร็กขวาเนี่ยนะฮะของผมเนี่ยขับตาม โฟร์ โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นทางขับสอง ด้านซ้ายนะฮะเป็นเส้นทางทดสอบของตัว โฟร์ บาย โฟร์ นะฮะเป็น โฟร์ wheel drive นะครับของตัว single cab นะฮะอันนั้นเครื่อง ที ดี สองพันห้าร้อย นะฮะสองพันห้าร้อยเทอร์โบ นะฮะคันของผมเนี่ยเป็นขับสอง สองพันสามร้อยเทอร์โบคู่กำลังคันนี้เยอะกว่า นะฮะมีอิเล็กทรอนิกส์เยอะกว่านะฮะแต่ขับสองก็ต้องวิ่งทางแบบขับสองนะครับแล้วก็เส้นทางขับสี่ของคันทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นทางที่มีหลุมสลับเนินเขย่งซึ่งเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงจุดที่ตัดสับปะรดนะครับนี่เรามองเห็นไร่ไร่สับปะรดแล้วครับ นะฮะมองเห็นไกลๆจะมีเต็นท์อยู่นะครับที่นั่นน่ะจะตัดสับปะรดนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนัก นะฮะน้ำหนักที่ใส่ท้ายกระบะเราทั้งสองคันเนี่ยนะฮะโดยที่ประมาณการเนี่ยคันหนึ่งต้องมากกว่าหนึ่งตัน ก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมทั้งสองคันนะฮะเพื่อจะขับไปส่ง อีกที่หนึ่งนะฮะอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าลงนะฮะลงรถบรรทุกใหญ่ที่จะขึ้นสับปะรดส่งนะฮะนี่เป็นไร่สับปะรดเราเนี่ย จำลองภาพของการใช้งานจริงว่ารถเป็นกระบะของ King Cab ขับสองที่จะไปบรรทุกสับปะรดหนึ่งตันวิ่งไปในเส้นทางของเกษตรกรนะฮะเกษตรกรที่ใช้งานจริงคันนู้นก็เป็นเกษตรกรแต่เส้นทางก็จะขรุขระมากกว่านะครับวันนี้เราจำลองภาพของการใช้งานจริงนะครับว่าการขับรถจะเป็นยังไงสมรรถนะจะเป็นยังไงนะครับซึ่งหาได้ไม่ง่ายเลยครับ
อืม
นั้นเส้นทางที่เราเห็นนะฮะเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ปรุงแต่งนะฮะอันนี้เรียกว่าแถวๆตำบลชักป่าหวาย นะครับก็ไม่ไม่ไกลจากชายแดนพม่าแล้วล่ะนะฮะเนี่ยแล้วมันก็ร้อน อุณหภูมิ
เท่าไหร่
หน้ารถนี่สามสิบเก้าองศา
อ๋อ
นะฮะสามสิบเก้าองศานะฮะเราขับจากกรุงเทพมาตัวเนี้ยอัตราการสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นะฮะก็จะถือว่าประหยัดแหละนะฮะประหยัดแล้วก็ระยะ น้ำมันเนี่ยนะฮะยังไปได้อีกแปดร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ตอนตอนที่รับรถมาเนี่ยนะฮะเรามาขับช่วงที่สองเนี่ยนะฮะคันเนี้ยพันกว่า
อืม
พันกับห้าสิบ นะฮะนั้นระยะที่วิ่งไปแปดร้อยห้าสิบเนี่ยนะฮะก็ถือว่าไปได้ไกลมากนะฮะไกลทีเดียวเลยนั้นคันหนึ่งวิ่งแปดร้อยกิโลเก้าร้อยกิโลพันหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสเปคที่ที่ประหยัดใช้ได้เลยตั้งไหลลงแล้วนะครับ
นี่นะไหลลง
อ๋อพี่วุ้น
นี่ครับไหลลงครับ slope มีองศาไหมฮะ ไม่มี
อันนี้ไม่มีองศา
นี่ไม่มีองศาครับ
นะครับก็เป็นเนินที่สวยครับ
ต้อง hill descent อะไรไหม
อ่า
มี hill descent อะไรวะ
คันนี้ไม่มีครับเพียงแต่ว่าเอ็ม
ไม่มี
หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง อ่าอันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง
หนึ่ง
นะฮะ เอ็ม หนึ่ง
ไม่มี hill descent ครับ
ครับไม่มีฮะ ก็ก็ค่อยแตะเบรกนะฮะ
แต่ก็ไม่มีอะไร
แตะเบรกนะฮะแล้วก็ปล่อยลงไปเนื่องจากเป็นเป็นพื้นแข็งอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ไม่ถลาย สบายสบายฮะ แต่เดี๋ยวเนินโน้นเนี่ยเราขึ้นไม่ได้ชัน
ครับ ต้องไปทางขวา
เราเราต้องไปขวา
เป็นครับพี่แมน
สะเทือนใช้ได้ฮะ อย่างเงี้ย
ดูเนินดิครับ
โอ้โห
นี่ลงมาในหุบ
สูงเลย
อันนี้ก็เอียง
ยังสูงอ่ะ
คือเนี่ยฮะ มันขับยาก ทั้งการที่ประคองคันเร่งเนี่ยก็ระดับหนึ่ง
<laughs>
ก็ต้องจับดูอาการของล้อล้อที่จะสลิปด้วยล้อลื่นด้วย
อ่า
นะครับถ้าเมื่อไหร่มันจะลื่นเนี่ยล้อรถจะอยู่กับที่ นะก็ต้องมีจังหวะเร่งส่งบ้าง
อืม
นะฮะแล้วก็จังหวะยกคันเร่งบ้าง นะครับแล้วก็ มุมของพวงมาลัยนะครับอย่างเวลาเลี้ยวแคบๆเนี่ยฮะก็ต้องเลี้ยวเผื่อล้อหลังด้วยนะนะฮะล้อหน้ารถล้นเกินเกินไปหน่อยนะครับอย่างเงี้ยเนินอย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็ต้องสปริงขึ้นไปหน่อย
โอ้ โอ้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 โห โอ้โหมองเห็นแต่ฟ้านะ
นะครับท้ายท้ายก็จะ ท้ายก็จะปัดปัดหน่อย
มองเห็นแต่ฟ้าอะไรอย่างนี้
พี่ม่อนขาดเลยนะ ครับ หนึ่งสองสามยกเลยครับ อ่าได้ละ
แต่คันที่ผมขับเนี่ยฮะอันนี้หนึ่งตันกับอีกห้ากิโล นะครับก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้ากิโลกรัม
อ่ามาดูดิ
นะครับ นั้นวันนี้เราขับมา Nissan Navara ทุกรุ่นทนถึงใจ
โอ้โห จริงๆได้มากกว่านี้อีกนะเนี่ยเพราะมันมันคูณได้อีกอ่ะ
คันนี้ ได้มากกว่าเยอะครับฮะ อ่าอันนี้เราทำคอกเหล็กมาโดยเฉพาะนะครับคือต้องต้องบอกว่าสเปคเนี่ยมันเป็นสเปคที่ใช้งานบ้าน
เออ อ่า
อ่าคือล้อเนี่ยขอบสิบแปด
ฮะ
ยางก็เป็นเรเดียนนะครับแล้วก็ยางเนี่ยไม่ได้เป็นยางแบบบรรทุกหนักเลยนะฮะของของยางโตโยนะฮะ
ใช่
เอ สองห้า นะฮะ
อืม
ตัว Open Country เนี่ยถือเป็นยางที่วิ่งสมรรถนะที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องยางบรรทุกเนี่ยก็ต้องยอมตัวนู้น
ฮะ <laughs>
นะต้องยอม Bridgestone อันนั้น พันสองร้อย
ใช่พันสอง
แต่เมื่อเอารถยนต์นั่งนะฮะที่เป็น cab เนี่ย
เออ
มาใส่โอ้โห พันกับอีกห้ากิโลกรัม
ยังไม่ไม่ได้แอนอะไรนะ
อ่านี่แหนบไม่ได้แอนเลยนะฮะนี่แหนบไม่ได้แอนเลย
ไม่ได้แอนเลยนะ อ่าเอามาดูข้างหลังดูข้างหลัง
นะครับ อ่ามาดู
โหนี่นะฮะล้นเลย
นี่การเรียงของเขานะฮะต้องเอาตัวโคนมันขึ้น
อ่า
นะฮะเอาโคนขึ้น
อ่าเดี๋ยวเราจะไปส่งกันที่ที่ไหน
ข้างหน้าครับข้างหน้ามีรถสิบล้อใหญ่รออยู่
อ๋อรถล้อใหญ่
นะครับแล้วก็โรงงานอยู่ที่อำเภอเกาะคา นะครับเป็นเอ่อเป็นเป็นโรงงานใหญ่นะครับเป็นโรงงานสับปะรดกระป๋อง
อ่า อ่า อืม
ซึ่งก็จะรองรับเรื่องของ เกษตรกรรมที่อยู่บริเวณแถวนี้
อ่า
นะครับแปลงนี้ที่บอกว่าสองร้อยเจ็ดสิบไร่นี่ถือว่าไม่ธรรมดาใช่ไหม
โอ้โหโอ้โหนี่สุดลูกหูลูกตา
วันนี้กิโลกรัมละแปดบาทเอ่อแปดบาทสามสิบตังค์
อ่า
ฮะก็ ก็เท่าไหร่
เนี่ยพันพันตันนี่เท่าไหร่
ถ้าถ้ากิโลละแปดบาท ตันหนึ่งก็เท่ากับ
พันเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
เติมศูนย์กับอีกตัวสามตัว แปดพันกว่าบาท
อ่า
เออแปดแปดพันสาม
อ๋อ
ตันละแปดพันสามแต่ไร่หนึ่งนะฮะได้ถึงเจ็ดถึงแปดตันนะครับ
อ่า
ไร่หนึ่งเจ็ดแปดตันแล้วก็คูณไปคูณสองร้อยเจ็ดสิบไร่ไป
เนี่ยดู
เออนะฮะคนงานเนี่ยเมื่อกี้แอบคุยกับเจ้าของไร่
อ่า
คนงานเนี่ยนะฮะวันละสี่ร้อยแล้วนะแต่วันละสี่ร้อยนะครับถือว่าเป็นการจ้างแรงงานที่ที่ไม่ไม่ถูกครับแล้วก็หาแรงงานที่ถูกไม่ได้แล้วนะฮะต้นไม้ที่เป็นหนอนอ่อนที่เห็นนะนะก็เป็นยางพาราแล้ว
อ่า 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 ยางพารา
นะคะอันนี้ต้นก็ประมาณปีเดียว
อ่า
นะครับเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยนะฮะสับปะรดอาจจะใช้งานได้ปลูกได้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะสลับ
อ่า
นะฮะเป็นของตัวต้นยางพาราแล้วนั้นแปลงที่มันเป็นหมุนเวียน
คือก็ต้องหมุนเวียนใช่ไหม ต้องหมุนเวียน
แปลงป่าๆพวกนี้ก็จะขยับไปทำสับปะรดนะฮะเป็นช่วง
อ่า
สองสาม ฤดูเสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นยางเป็นการฟื้นฟู
ยางพาราอ่า
ซึ่งพื้นดินเนี่ยมันมีความชื้นของสับปะรดอยู่แล้ว
อ่า
นั้นต้นยางพาราก็เลยจะงามเร็วมาก
อ๋อ
นะครับแล้วจากนี้ไปเนี่ยอำเภอสวนผึ้งเนี่ยฝนก็ใกล้จะมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นช่วงของเก็บเกี่ยวแล้ว
อ่า อ่า
นะครับและการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็ได้ Nissan เนี่ย มาช่วย
อ่า
วันนี้เหมือนกับเรามารับซื้อเลยนะ
รับเสือ <laughs> สวมวิญญาณเกษตรกร
เนี่ยเออเนี่ยตันหนึ่ง เออเนี่ยตันหนึ่งได้ แปดพัน นี่ครับบรรทุกรอบหนึ่งได้
ฮะ
แปดพัน แต่ชีวิตจริงอะนะฮะเขาไม่ได้บรรทุกตันหนึ่งเขาบรรทุกสองตัน
อ่า อ่า
เขาจากที่เนี่ยวิ่งออกไปข้างนอกนะฮะก็เท่ากับได้
คูณเลย
หนึ่งพันหกร้อย บาท
ฮะใช่
ดีอยู่แล้ว นะครับแต่คันนี้เครื่อง สองพันสามร้อยเก้าสิบ ม้าแต่เป็นออโต้
ฮะ
ครับโดยธรรมชาติเนี่ยออโต้เนี่ยมันแรงสู้เกียร์ธรรมดาไม่ได้อยู่แล้ว
เอาละครับวันนี้ก็ได้ความรู้และความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับกับอาจารย์ต้นนะครับสำหรับ Nissan Navara King Cab Calibre V ยกสูงขับสองเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปทดลองขับกันได้ที่โชว์รูม Nissan ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมป๋าแมนและพี่ต้นต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ